สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Object Oriented Programming หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า OOP กันดีกว่าครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ต้องกังวลไปว่าจะต้องมานั่งเขียนโค้ดกันจนปวดหัวนะครับ สิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันจริงๆ เนี่ยคือวิธีคิดที่มันทรงพลังมากๆ ที่ซ่อนอยู่ข้างหลัง ซึ่งมันก็เหมือนกับพิมพ์เขียวชั้นดีเลยนะสำหรับการสร้างโค้ดให้มันดีขึ้นไประดับหนึ่ง ลองนึกภาพตามกันนะครับ ถ้าการเขียนโปรแกรมแบบเดิมๆ มันเหมือนกับการทำอาหารตามสูตรที่ยาวเหยียดเลย ทุกอย่างต้องทำตามลำดับเป๊ะๆ 1 2 3 4 แล้วถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนส่วนผสมกลางคันขึ้นมาล่ะ โอ้โห วุ่นวายแน่นอน ทีนี้ OOP เนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนเกมเลยครับ มันเหมือนกับว่าแทนที่จะมีสูตรอาหารเรามีชุดตัวต่อเลโก้แทน แต่ละชิ้นเนี่ยมีหน้าที่ของมันชัดเจนเลยนะ เป็นอิสระต่อกัน แล้วก็เอาไปใช้ซ้ำตรงไหนก็ได้ตลอดเวลา อยากจะเปลี่ยนอะไรใช่ไหมครับ ก็แค่หยิบชิ้นส่วนมาสลับกัน ง่ายๆ แค่นั้นเลย มันเลยยืดหยุ่นกว่า แล้วก็ทรงพลังกว่ากันคนละเรื่องเลยครับ เอาละครับ และนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เราจะเริ่มจากไอเดียเบื้องหลัง OOP กันก่อน แล้วไปต่อกันที่เสาหลักทั้ง 4 ที่สำคัญมากๆ จากนั้นก็จะไปดูว่าพวก Object มันเชื่อมโยงกันยังไง ตามด้วยหลักการออกแบบที่ดีๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการสรุปว่าทั้งหมดเนี่ยมันช่วยให้เราสร้างงานที่ดีขึ้นได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย แนวคิดเบื้องหลัง OOP เนี่ยคือการทำความเข้าใจจริง ๆ นะครับว่ามันคือการเปลี่ยนวิธีคิด จากที่เคยทำตามสูตรอาหารที่มันตายตัวเนี่ยไปสู่การใช้ชุดตัวต่อที่มันทั้งยืดหยุ่นแล้วก็มีพลังมากกว่า พอเราเห็นภาพแล้วว่า OOP คือการเอาตัวต่อมาประกอบกันเนาะ คราวนี้เราจะมาลงลึกกันที่เสาหลักทั้ง 4 เลยครับ ซึ่งมันก็เหมือนกับกฎพื้นฐานที่ทำให้ตัวต่ออัจฉริยะพวกเนี้ยมันทำงานประสานกันได้อย่างน่าทึ่งเลยละครับ เสาต้นแรกเลยนะครับ คือ abstraction หลักการของมันเนี่ยง่ายมากๆเลย คือการโชว์เฉพาะสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ แล้วก็ซ่อนความซับซ้อนยุ่งเหยิงไว้ข้างหลัง นึกภาพตามง่ายๆ ก็คือแผงหน้าปัดรถยนต์นั่นแหละครับ เราแค่ต้องรู้ว่าพวงมาลัยหมุนยังไง คันเร่งเหยียบยังไง ไม่เห็นต้องไปเข้าใจเลยว่าเครื่องยนต์ข้างในมันทำงานแบบไหนใช่ไหมครับ นี่แหละครับ มันทำให้ทุกอย่างมันใช้ง่ายขึ้นเยอะ ไม่สับสน และนี่ก็คือเป้าหมายหลักของมันเลยครับ เพื่อทำให้โค้ดมันดูง่ายขึ้น แล้วก็จัดการได้ง่ายขึ้น เพราะพอเราซ่อนความซับซ้อนที่ไม่จำเป็นออกไปได้แล้วเนี่ย เราก็จะโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ได้เต็มที่เลย มาต่อกันที่เสาต้นที่ 2 ครับ encapsulation หรือถ้าจะให้เรียกง่ายๆ ก็คือการห่อหุ้มนั่นเอง ลองนึกถึงแคปซูลยาดูสิครับ ตัวยาข้างในมันจะถูกห่อหุ้มไว้ป้องกันจากสิ่งภายนอก ในโลกของ OOP ก็เหมือนกันเป๊ะเลย เราจะทำการห่อข้อมูลกับ method ซึ่งก็คือชุดคำสั่งที่เอาไว้จัดการข้อมูลนั่นแหละครับ รวมมันไว้ในก้อนเดียวกันที่เราเรียกว่า class แล้วไอเดียที่สำคัญมาก ๆ ที่มาพร้อมกันเลยก็คือ data hiding หรือการซ่อนข้อมูล อย่างเช่น สมมุติว่าเรามี Object นักเรียนใช่ไหมครับ ข้อมูลอย่างชื่อกับอายุเนี่ยจะถูกเก็บไว้เป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะ ใครจะมาดูหรือมาแก้ข้อมูลพวกนี้มั่ว ๆ ไม่ได้ จะต้องทำผ่านช่องทางที่เราเตรียมไว้ให้เท่านั้น อย่างเช่น get name หรือ set age เนี่ยแหละครับ มันคือการป้องกันไม่ให้ข้อมูลถูกแก้โดยที่เราไม่รู้ตัวจากข้างนอก ดังนั้นหัวใจของ encapsulation ก็คือสิ่งนี้เลยครับ ควบคุมการเข้าถึงข้อมูล แล้วก็ป้องกันไม่ให้ใครมาเปลี่ยนอะไรมั่วๆ มันทำหน้าที่เหมือนเป็นยามเลยนะ คอยเฝ้าประตูข้อมูลของเราทำให้เรามั่นใจได้ว่าข้อมูลในระบบจะถูกต้อง แล้วก็ปลอดภัยเสมอ มาถึงเสาต้นที่ 3 กันแล้วครับ inheritance หรือการสืบทอด พูดง่ายๆเลย มันก็เหมือนการสืบทอดมรดกในครอบครัวนั่นแหละครับ คือคลาสใหม่ที่เราสร้างขึ้น หรือที่เรียกว่าคลาสลูกเนี่ย สามารถรับคุณสมบัติและพฤติกรรมต่างๆ มาจากคลาสเดิม หรือคลาสแม่ได้เลยทันที มันเลยเกิดเป็นความสัมพันธ์แบบ is a หรือแปลว่าเป็นชนิดหนึ่งของ และเป้าหมายที่เจ๋งที่สุดของ inheritance ก็คือ การเอาโค้ดกลับมาใช้ซ้ำได้นั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เรามีคลาสใหญ่ ๆ ชื่อยานพาหนะหรือ vehicle แล้วเราก็สร้างคลาสรถยนต์ หรือ car ให้เป็นลูกของมัน แทนที่เราจะต้องมานั่งเขียนโค้ด start เครื่องยนต์ หรือ start engine ใหม่ทั้งหมดเนี่ย ไม่ต้องเลยครับ คลาสรถยนต์จะได้รับความสามารถนั้นมาแบบอัตโนมัติเลย โอ้โห มันช่วยลดงานซ้ำซ้อนไปได้เยอะมากจริง ๆ และแล้วก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายครับ polymorphism ชื่ออาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าแปลตรงตัวเลย มันแปลว่าหลายรูปแบบครับ คอนเซปต์หลักของมันจริง ๆ ง่ายมาก คือคำสั่งเดียวแต่ให้ผลลัพธ์ได้หลายอย่าง มันจะขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังสั่งใคร หรือสั่งอะไรอยู่ แค่นั้นเลยครับ Polymorphism ที่เราเจอกันบ่อยๆ เนี่ย จะมีอยู่ 2 แบบหลักๆ ครับ แบบแรกเรียกว่า method overriding อันนี้เห็นภาพง่ายมาก สมมุติว่าทั้งหมาและแมวมีคำสั่ง make sound เหมือนกันเป๊ะเลยนะ แต่พอสั่งให้หมา make sound มันก็จะเห่าโฮ่ง แต่พอสั่งแมวมันก็จะร้องเหมียว เห็นไหมครับคำสั่งเดียวกันผลลัพธ์คนละอย่าง ส่วนอีกแบบหนึ่งคือ method overloading ครับ อันนี้คือการที่เรามี method ชื่อเดียวกันในคลาสเดียวกันเลยนะ แต่ว่ามันรับข้อมูลไม่เหมือนกัน เช่น method add อันนึงอาจจะไว้บวกเลข 2 ตัว แต่อีกอันที่ชื่อเดียวกันเป๊ะๆเลย กลับบวกเลข 3 ตัวได้ แบบนี้แหละครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามีตัวต่อที่แข็งแรงจากเสาหลักทั้ง 4 ต้นแล้วเนาะ ขั้นต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอามันมาประกอบกันยังไงล่ะ ในส่วนนี้แหละครับ เราจะมาดูกันว่าพวก Object เนี่ยมันสร้างความสัมพันธ์แล้วก็ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างเป็นระบบที่ใหญ่ขึ้นมาได้ยังไง เวลาที่ Object มันมาเชื่อมต่อกันเนี่ย มันจะมีรูปแบบหลักๆ อยู่ 2 แบบที่น่าสนใจมากครับ แบบแรกคือ aggregation อันนี้เป็นความสัมพันธ์แบบหลวมๆนะครับ แบบ has a หรือมี เช่น ภาควิชามีอาจารย์ ถ้าเกิดว่าภาควิชาถูกยุบไป อาจารย์ก็ยังอยู่ได้ไม่ได้หายไปด้วย แต่อีกแบบหนึ่งคือ composition ครับ อันนี้จะแน่นกว่าเยอะเลย เป็นความสัมพันธ์แบบ is part of หรือเป็นส่วนหนึ่งของ นึกภาพบ้านกับห้องดูครับ ถ้าบ้านโดนทุบทิ้งไป ห้องก็อยู่ต่อไม่ได้ถูกไหมครับ มันก็จะหายไปด้วยกัน จุดที่แตกต่างกันชัดๆ เลยก็คือเรื่องวงจรชีวิตนี่แหละครับว่ามันต้องอยู่หรือตายไปด้วยกันหรือเปล่า พอเรารู้วิธีสร้างตัวต่อ แล้วก็วิธีเชื่อมมันเข้าด้วยกันแล้ว ก็ถึงเวลามาดูกฎของสถาปนิกกันบ้างครับ นี่คือหลักการที่ทำให้งานออกแบบของเรามันดี แล้วก็ดูแลรักษาง่ายไปอีกนานเลย หลักการแรกเลยคือเรื่อง coupling ครับ หรือการพึ่งพากันระหว่างคลาส สิ่งที่เราอยากได้เลยนะคือ low coupling คือให้แต่ละคลาสเนี่ยมันพึ่งพากันให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าถ้ามันพึ่งพากันเยอะเกินไปหรือที่เรียกว่า high coupling เนี่ยนะครับ มันจะเหมือนโดมิโนเลย แค่เราไปแก้คลาสเดียวนะ ปรากฏว่ามันล้มทับกันเป็นทอดๆเลยครับ พาให้ส่วนอื่นของโปรแกรมพังไปด้วย เพราะฉะนั้นการออกแบบให้มันพึ่งพากันน้อยๆ ก็เหมือนเราสร้างกำแพงกั้นระหว่างห้องไว้เลยครับทำให้โค้ดเราแข็งแรงขึ้นเยอะ แล้วก็แก้ง่ายขึ้นมาก ต่อมาคือหลักการที่ 2 cohesion ครับ อันนี้คือการดูว่าหน้าที่ในคลาสเนี่ยมันเกาะกลุ่มกันดีแค่ไหน สิ่งที่เราอยากได้คือ high cohesion ครับ ซึ่งหมายความว่าคลาส1คลาสควรจะทำหน้าที่แค่เรื่องเดียวพอ โฟกัสไปเลย อย่างเช่นคลาส salary calculator ก็ควรจะคำนวณเงินเดือนอย่างเดียวไม่ต้องไปยุ่งเรื่องอื่น ส่วนสิ่งที่ควรเลี่ยงเลยก็คือ low cohesion ครับ อันนี้คือคลาสจับฉ่ายเลยทำทุกอย่างที่ไม่เกี่ยวกันเลย ทั้งคำนวณเงินเดือน ส่งอีเมล บันทึกข้อมูล โอ้โห แบบนี้รับรองว่าโค้ดจะสับสนมาก แล้วก็ดูแลรักษายากสุดๆ ไปเลยครับ แล้วถ้าเกิดเราไปเจอคลาสจับฉ่ายแบบนี้เข้าจริง ๆ ล่ะ จะแก้ยังไงดี มาดูขั้นตอนกันครับ สมมุติว่าเรามีคลาสชื่อ Bad Employee Manager ที่ทำทุกอย่างปนกันไปหมดเลย ขั้นแรกเลยเราต้องมองให้ออกก่อนว่ามันมีหน้าที่อะไรซ่อนอยู่บ้าง พอเราระบุได้แล้วก็ถึงเวลาผ่าตัดครับ เราจะแยกแต่ละหน้าที่ออกมาเป็นคลาสใหม่ของตัวเองเลย ที่โฟกัสงานแค่เรื่องเดียว เช่น salary calculator ก็ไป report generator ก็ไป และสุดท้ายผลที่ได้ก็คือ เราจะได้ชุดของคลาสที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง มี high cohesion สูงปรี๊ดเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันดูแลรักษาง่ายกว่า แล้วก็เอาไปใช้ต่อได้สะดวกกว่าเดิมคนละเรื่องเลยครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ในส่วนนี้เราจะมาสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้เห็นชัดๆเลยว่า การสร้างงานด้วยแนวคิด OOP เนี่ยมันดีขึ้นยังไง มาสรุปกันสั้นๆเลยว่าทำไมทั้งหมดนี้ถึงสำคัญ เสาหลักทั้ง 4 เนี่ยมันให้ตัวต่อที่แข็งแรง แล้วก็ใช้ซ้ำได้กับเรา พอเรามีตัวต่อแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่าง Object ก็ทำให้เราเอาตัวต่อพวกนั้นมาสร้างเป็นระบบที่ซับซ้อนขึ้นมาได้ และสุดท้าย หลักการออกแบบที่ดี ก็เป็นเหมือนการรับประกันว่า ระบบที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันจะดูแลรักษาง่าย แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ในอนาคต ทั้งหมดมันเชื่อมโยงกันแบบนี้แหละครับ ก่อนจะจบกันไปในวันนี้ อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดตามกันดูนะครับว่า หลักการทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อแอปพลิเคชันที่เราใช้กันอยู่ทุกๆวันได้ยังไงบ้าง ลองนึกภาพตามดูสิครับว่า เบื้องหลังแอปที่เรากดกดกันอยู่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะมีกองทัพของตัวต่อเลโก้อัจฉริยะแบบนี้แหละครับ ที่กำลังทำงานร่วมกันอยู่เป็นพันเป็นหมื่นชิ้นเลยก็ได้